ชมค่ะสวัสดีแฟนคลับอ่าแฟนช่องนะคะสำหรับวันนี้เนาะพี่น้องแอดมินกะเดินทางมาหาคุณพ่อกังว่านเพชรนะคะท่านผู้ชมนะคะพ่อว่านนะคะพี่น้อง เพราะว่า FC ก็บอกให้เพิ่นอันนั้นนะคะ ขอตัวเลขน้ำคุณพ่ออีกนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมคะก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะของ เอ่อคุณพ่อนะคะ มันลดแต้มเดียวพี่น้องหาแทนที่สิเป็นหาศูนย์มันก็เป็นหาหนึ่งแทนที่สิเป็นเอ่อแปดศูนย์มันก็เป็นเก้าศูนย์นะคะ FC ก็เลยบอก FC ก็เลยบอกเจตังว่าให้เจตังไปตามตัวเลขกับคุณพ่ออีกนะคะ ตอนนี้มาหอดเอ่อทงหน้าแล้วนะคะท่านผู้ชม แอดก็เลยว่าเดี๋ยวสิลงไปตามตัวเลขนะคะ ให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะหวยซองนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ลงไปน้ำกันนะคะโอ้ยเฟืองคุณพ่อเพิ่นพี่น้องนะคะ พี่น้องนะคะ ตัวเลขแนวทางกะ คือว่าแหละงวดที่ผ่านมามันบอกเขาเนาะพ่อหวัดดีตอนแรงค่ะ
สวัสดี
จังไหนเนาะสำบายดีบ่เนาะ
เออคือเก่าแหละ
สำบายดีบ่คือเก่าหลุดแต้มหนึ่งคือเก่าบ่
รุดแต้มหนึงเนี่ยเจียบถือจัง้ว่าห้อย
โอ ย พี่น้องคือ
เจียบถือทั้งล่างทั้งบนจังว่า
อีหลีบ่พ่อ
เฮ้ยยังไงนี่
ห้องเฮาคือหลุดแต้มพ่อ
จากหลุดอันเจียละแต้มนี่แม่ยังว่าอุกเลย
ครับ งวดนี้ให้รุดเด้อพอเด้อ
งด
มันจะสิได้เงิน
ไปบอกกับปู่อยู่ว่ากันถือแล้ว
สิมาเลี้ยงเพิ่นบ่
ว่าสิเลี้ยงบ่ถือบ่ได้เลี้ยงแล้ว
อื
ครับ
ม
หลุยเลยนี่เนาะ
แต่ว่า พ่อซื้อตัวใดแน่
นี่แล้ว
อ๋อใส่เบิ่ง
โอ้ยยังว่า
อีพ่อคือแต่เสียดายแท้พ่อ
ว่าชื่อหลายสำเร็จเก้าศูนย์
บ่
ครับ
เนาะแต่ว่าความจริง
โตมักเนาะครับเนาะ
ตัวมัก
เฮาก็เว้าอยู่เนาะมันขึ้นแต้มลงแต้มงวดที่แล้วเฮาก็ว่ามันหลุดแต้มเฮาบ่บ่ขึ้นบ่ลงเฮาก็เอานำ
แม่นแม่น แม่น
เนาะ
เออว่าขึ้นมาขึ้นนั่นสามศูนย์นั่น
ครับ
ขึ้นชื่อสี่ศูนย์อยู่แต่ว่ามันมันบ่ฮอด
ครับ
โอ
บัดกันนั้นเอาตัวนี้ฮอดก็นั่นเอาตัวเก้าศูนย์ศูนย์เก้าฮอดกันนั้น
้ อีพ่อ40นี่พ่อก็เอา
เอาตัว
50พ่อก็บ่เอา
โอ้ย
51ก็เอาเนาะ
เอาตัวให้เนี่ยว่าไป
สมาขามได้
จังว่า
หนูหนูก็คือ
ว่าสิว่าให้พลาดยังพลาดได้อยู่
ขามแต้มหนึ่ง ครับ
พ่อหนูก็ซื้ออยู่ได้อัน500 5แต่ว่ามันเลขมันได้ครึ่ง
อืม
มันได้ครึ่งแล้วก็บางหมองก็ได้30บางหมองก็ได้35หนูเลยบ่เอาคันเลขครึ่งครึ่งก็ยังไข่อยู่
อ่าอันนี้บ่เครื่องแล้วกันถือกันเต็มเต็ม
ครับ งวดไม่เอาตรงๆนะครับ เด้อมันจะได้เงินทำบุญ
F FC ว่า โอ้ยเลขพ่อว่านนี่กะ โอเคอยู่ แต่ว่าต้องขึ้นแต้มลงแต้มว่าซั่น
อืม
เนาะ
แม่น
หาหนึ่งกับเก้าเก้าศูนย์เนี่ยเนาะ
แม่นหันก็เก่า
นะคะท่านผู้ชม โอ้ยพ่อ
โอ้ยว่าแต่ละเสียดายครับอี
เสียดายเนาะครับเนาะ ว่าจะเลี้ยงปูเฮาก็บ่ได้เลี้ยงเนาะครับเนาะ
ว่าสิให้เลี้ยงอยู่ไปหาเพิ่นเพิ่นแก้วก็บ่ถือคือกัน
อุตส่าห์ไปบนไว้
บ่
ครับ เพิ่นมาหาอยู่เนาะครับเนาะพอจำพอดี
เออมื้อเช้านี่นะเพิ่นมาก็เลยออกไปเพิ่นสิเข้าเมือในบ้าน
ครับ ครับ
ค่ะ
เลยสิเข้าเมือรับยายก็เลยขี่รถเมือนำกันว่าถามกันนะ
อ๋อครับ
โอ้ยบ่ถือว่าซั่น
ค่ะ
เฮาก็ซื้อแต่ตัวนั้นแหล้วว่าซั่นตัว
เฮาก็ซื้อคือกันบ่ถือคือกันบ่พ่อ
นะ
นะคะท่านผู้ชม โอ้พุ่นแหม
ไป
โอ้ยงัวหน่อยสิเลียทะเบียนรถวังหันออกสามโตวพี่น้อง ทะเบียนรถเจต่างออกสามโตวนะคะ
เพิ่นน่ะเพิ่นบ่อยากเข้าเพิ่นบ่อยากกักขัง
พ่อว่าเพิ่นให้ไปไล่ไล่งัวซะก่อน
มันเลยบ่อยาก
โอ้ยงัวมันอยากเลียทะเบียนรถบ่แม่นเลขสิออกอีกบ่เนาะบานนี่วังหันเข้าสามโตวเลยมาพ่อ
เออ
โหโหเนาะ
อืม
ซื้อว่าจะไดนี่
เออว่าอะไรซื้อ
บ่ทันได้ตั้งบ่
บ่ได้ตั้งชื่อบ่ครับ
ว่า
โอ้คือเป็นตาแพงแฮะ
บาบันแดง
เอามันเข้าคอกซะก่อนก็ได้ มันมักกวนดีดี
บ่เขาบ่
อ้อ เอากระตอมไว้ติล่ะ
บ่เขา บ่เขาเพิ่นน่ะ
เขาบ่เจ้าไปยืนทางหุ่นไหม
ตัวใหญ่เพิ่นน่ะกวนเพิ่นเพิ่นเลยบ่อยากเข้า
นี่นะเออ
เออเข้าแล้ว
อ้าว
เข้าไปแล้วก่อนค่อยออกมา
โอ้คือเป็นตาหักแท้งัวงัวเป็นตาหักอีหลีเนาะจักโตพ่อ
หาตัว
อืม
สิรอดเด้อคือ
บัตรเลขนะอยากให้ออกมันก็บ่ออก
ฮะ
บัตรเลขอยากให้ออกคือบ่ออก
อืม
มันก็รอด
ครับ
มันก็รอดคือเก่าบ่นี่
เอาไม่
บ่ออกหรอกพ่อบ่ออกหรอกมากินเฟืองกับเอื้อยเพิ่นน่ะ
เอามันสิรอด นี่เด้มันสิรอดนี่นี่ <laughs> มันก็รอดคือเก่าตัว เดี๋ยวให้พ่อเอาไม้มาขัดก่อน พี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมค่ะ
อ่ะแกมือใหม่เนาะพ่อเนาะ
งาน
เออมุมนี้จังแจงดีจังชัด
อืม
เอา
อืม
เฮ็ดจะได้แล้ว FC ว่าหวยซ่องกะ เอาคือเก่าว่าสั่น
อืม
ยับเขามาไกลก่อนบ่มีอันนั้นบ่มีไม้นะคะท่านผู้ชม
โอ้ยนอนน่ะสิปวดผายเนี่ยก็บ่
โปรดภัยแน่กะบ่พี่น้อง
ปูก็ดีอืม
มาอีกแล้วเด้อครับเด้อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ่า
เลขซองของคุณพ่อกังวานนะครับหารุ่นน้ำกันเด้อครับเด้อ
งวดที่
อ่ามาอีกแล้วงวดนี้
จะจะเด้อ
โอ้ยเขาก็โค้มมัน
ครับนะเพิ่นว่าอยากเข้าไปเ
เอ้าบ่เป็น
อืม
อื่อยเพิ่นโค้ม
อืม
เพิ่นหยอกกัน
ครับ
เอามาอีกแล้ว
โอ้
ได้
โอ
ตัวแดงจึงครึ่งมันเนี่ย
้ มันจะถูกด้วย
งวดนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้องเดี๋ยว
อืม
<laughs> รอลุ้นอีกคือเก่านะคะ ผู้ใดสำหรับผู้ใดที่ตาม
เลขหยังเอาพ่อนั่น
เก้าหกหนึ่ง
ตัวเลข
เก้าหกหนึ่ง
อืม
สองตัวเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองหรอครับนั่นน่ะ
ครับ
อืม
อืมบาดนี้
พิจารณาเด้อครับเด้อ
เก้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืมเออ
พี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นหวยซอง เอาอันแอดมินเขียนให้แน่งวดที่เท่าใดก็เอาปากกามาเขียนหนาซองไว้มันสิลืม
งวดที่หกบ่บาด
ใส่นี่น้ำเนี่ย
แล้วครับผมเขียนให้ไหม
อ่า
ให้เล่าถือเอาปากกามา
อ่ายังไง
เขียนใส่หนาซองไว้น้ำเนาะพอเนาะ
อ่า
เพราะว่ามันสิลืมนะอันงวดที่เท่าใดก็หก
งวดที่ห้านะครับเนาะ
งวดที่หก
งวดที่หก
เออ
งวดที่สี่มันบ่เข้าแมันบ่งวดที่ห้ากับห้าสี่กับห้านี่บ่เข้าบัดนี้เป็นงวดที่หกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น งวดที่หกบาดนี้
งวดที่หกเด้
อืมสามงวดแรกมันเข้าน้อ
แมน
อืมสองงวดนี้บ่เข้า มันงวดที่หกนั่นล่ะงวด
หลุด มันหลุดแต้มสองงวดนี่
หลุดแต้ม
หลุดแต้มหนึ่ง
หลุดแต้มหนึ่งโอ้ยอันนี้บ่ขึ้น
ศูนย์มาหามาพี่น้อง โอ้ยเว้าแล้วก็เสียดายอีกแล้วเสียเส้น
โอ้ยเสียดาย โอ้ ยตัวเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเอาตัวละห้าสิบบาทแก้ว่าคิดว่ามันตัวนี้มันมา
ฮะ ว่
หนักกว่าเมื่อวานงวดเมื่อแล้ววาน
โอ้จ้าพ่อ
เอาตัวละห้าสิบไว้
ครับ
คิดเป้าเลย
น่าจะเป๊ะๆนะก็มันจะได้อันนั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่เลี้ยงปูเฮา
อืม
ที่แรกอันบัดนี้เนาะสำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบหนึงก่อน
อืมแม่น
เป็นงวดวันที่สิบหกธันวาด้วยครับเด้อสิบหก
ถ้าแมน
ธันวาคมนะครับ
ถ้าแมนว่าเพิ่นให้เก้าหกหนึ่ง
อืม
งวดที่แล้วตัวใดก็พอสามแปดสามห้าหนึ่งบ่
สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่งเนาะ
สามห้าหนึ่ง
ครับ
งวดที่แล้วสามหาหนึ่งกับสามศูนย์กับเก้าศูนย์เนาะ
แม่น
นะคะท่านผู้ชม
อืมอืม
มันก็สิเขาหาหนึ่งมันหลุดแต้มหนึ่งเพราะว่ามันเขาศูนย์หาหาศูนย์นี่แหละอ่ะเก้าศูนย์ผัดเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดบัดนี้งวดนี้บาทนี่เก้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม อืม
สิปิด อันอันนี้บ่ปริศนาดอก แต่ว่าหากเฮาสิเอาตัวใดล่ะเนาะบาดนี้ขึ้นลงกับบ่รู้
อา แต่ แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่สงสัยสิมีตัวเจ็ดนี่เจ็ดก็สิเจ็ดหนึ่ง
เอาจ้า เจ้าฝัน
คันแม่นแน่
เจ้าฝันบ่
เออ
โอ้พอมาเก็ตหนึ่งเหรอครับ
คิดว่าสิมีเจ็ดนะ
โอ
โอ้ฝันตองงวดตัวนี้
้
เออฝันนี่ฮะก็ฝันเมื่อคืนนี่โอ้ยว่าแต่เมียขึ้นห้วยเจ็ดสิมาอีกบ่บัดนี้ว่าซั่นว่า
ครับ ครับ พ่อฝันเกี่ยวกับหยังครับเนี่ย
หือ
ฝันเกี่ยวกับหยัง
ฝันว่าอั่นมีอั่นผู้ชายผู้หนึ่งนะมาผู้ชายมาก็
ครับ
ก็วัยกลางคนนี่ล่ะ อืม
อืม
มาแล้วมาจับมือกัน
จับมือ
จับมือกันสั่น
จับมือเขา
คือเราอั่นเห็นกัน เออเพื่อนนะ
ครับ
shake hand
อ๋อ
เออ นั่นล่ะนั่น ล่ะ
shake hand กัน
นั่นล่ะ
โอ
ฮู้จักเพิ่นอยู่บ่ครับ
้
บ่รู้จักแต่ว่าเลยรู้เมียเอ้าจั่งใดน้อนี่วะ
บ่ฮู้จัก
ค่ะ
จับนี่มันบ่เจ็บบ่ซั่นเด้คิดว่าในใจให้ว่าซั่นเถาะ
ครับ
ชื่อว่าเจ็ดหาบ่พ่อ มือก็หา
ฮ้วย
จับก็เจ็ด
จั่งว่านี่แหล้ว แต่เก่า
โอ้แต่มั่นใจเจ็ดเนาะครับเนาะ
ว่าอ่านจะ
อ๋อก็เลย
มั่นใจตัวเจ็ดนี่นะ
โอ้บอก
เนี่ยมันจับมือกันที่
อืมฝันเกี่ยว
ค่ะ
เออเนี่ยว่าจะ
สรุปแล้วพอมาเจ็ดหนึ่ง
เนี่ยมาเจ็ดหนึ่งเนี่ย
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืม
สอง
อืม
เอาของเจ้าของใส่น้ำบดีบ่เจ็ดหามือก็หาเอาบ่แน่ได้มือมันเป็นหาเนาะ
เออ
มือบ่ว่า
ฮะ บ่บ่ว่าหรอก
ยังบ่ว่า
เออ
เสื้อหวยซองอยู่
เชียร์อยู่
ยังเสื้ออยู่
ยังเชียร์อยู่
ยังมั่นใจอยู่
แม่น
ผิดแต้มเดียวเนาะครับเนาะ
คิดแต้มอยู่
แสดงว่าคุณพ่อพ่อเพิ่นก็มั่นใจอยู่เพราะว่าให้มาบ่แม่นว่า
มันต้อง
ขี้คุยดอกเลขเพิ่นเข้าอยู่ เพิ่นยังบ่เคยพลาดฮอดหลุดสองแต้มจักเทื่อหลุดแต้มเดียวบ่พ่อ
มียังก็พอเก้าหกหนึ่งครับ
เก้าหกหนึ่ง
ตัวไหนสามตัวเก้าหกหนึ่งนาะครับเนาะ
เก้าหกหนึ่งสามตัว
เก้าหกหนึ่งสองตัว
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
แม่น
ครับ แต่พ่อมักเจ็ดหนึ่งบ่ครับ
มาเจ็ดหนึ่งวันนี้ก็ที่เน้นตัวนี้
ครับ
พ่อมักตัวใด
เจ็ดหนึ่งนี่ละนี่
โอ้ค่ะ
อ่ามันต้องมีเจ็ดนะ
เกี่ยวกับฝัน
เออเกี่ยวกับฝันนี่
โอ้ครับครับ
อืม
แสดงว่าเลขซ่องนี่มันสิเข้ากับเลขฝันของพ่อพร้อม
อ่าอันละ
คือเลขเจ็ด
เออเคยได้เจ็ดนี่นะ
เจ็ดนี่ตีจากการจับมือ
เออจับมือมัน
โอ้
คนบ่รู้จักกันนะจับมือกันในหูเมียนี่แหม
อืม
บ่ทันบ่รู้จักกันดอก แต่ว่าทักมาแต่ไสแต่ว่าไว้กลางคนนี่ล่ะมา
ครับ มาเพิ่นเอามาจับมือได้บ่ครับ
คือ เออคือรู้จักกันนะเดมือมาก็เลยจับกัน
ปานรู้จักกันมาดนนี่ละวะติ
นั่นล่ะ
แต่ว่าเราบ่จักเขา
เออบ่รู้จัก
อืมเอาก็ถือว่าฝันดีอยู่พี่น้อง
เออ
นะคะ
ว่ามันตัวนี้นะบาดนี้
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เนี่ยเนี่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอย่างนี้ละ
ค่ะ
ครับ
เอามัน
แก่ตัวใหม่เนาะพอเนาะมันพลาดแต้มเดียวงวดที่แล้ว
อา อา
แต่ว่า
งวดนี้อาจจะมาตรงก็ได้
อืม
ก็ให้พี่น้องพิจารณาเด้อพี่น้อง เพราะว่า
อา
งวดที่ผ่านมานะคะ
อืม
งวดก่อนพุ่นเพิ่นให้สามเจ็ดเด้เนาะพ่อเนาะสามเจ็ดมันออก โอ้โอเวอร์แมนสี่เจ็ด
เออสี่เจ็ดสี่เจ็ด
แม่นบ่ มันออกหกสี่เนาะ
เออมันออกหกสี่มันสี่หก
ค่ะ งวดวังหันกะลุดแต้มอีกแล้ว
หลุดแต่ละแต้มอยู่นี่นะไม่ว่าชื่อมันตัวสามมันชื่อขึ้นอยู่ล่ะสามศูนย์สี่ศูนย์
ครับ
แต่ว่ามันเป็นหยังวะแต่ว่าคันมันชื่อตัวเก้าศูนย์ก็บ่ถือมันก็สิขึ้นแม่นบ่
ดวงยังบ่มา ค่ะ
อ่านั่นล่ะ
มันลงต้องลงแต้มหนึ่ง
อ่าอันนี้มันลงตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ผัดขึ้น
อืม
มันต้องได้เอา
แต่ว่าอันอันนี้มันลงแล้วได้นี่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่
อืม
อันนี้คือมันมันบ่ต้องอันนั้นแล้วมีแต่กลับ
อืม แม่น
หกหนึ่งกับหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
เจ็ดสองสองเจ็ด
อา
อันขาดตัวหนึ่งที่บ่ได้ก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อา
แม่นบ่พอบ่า
อา
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าหกหกเก้าแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกขันไผสิซื้อหลายตัวหั่นนะ
อืม เออแม่น
ครับ
แต่ว่าก็ให้แล้วแต่
เออ
เว้าซื่อๆพี่น้อง
เออ
โอ้อากาศกำลังดีเนาะครับเนาะเย็น
หอดยาม หอดยามมือเฮาก็จังคิดเอาว่าเฮาสิซื้อจักตัวเฮาก็เบิ่งอันพิจารณาทรัพย์ในกระเป๋านี่แหละ
เออ แม่น นั่นล่ะ
ๆ ครับ
เออแค่นั้นเก่านี่มันมาแท้ๆล่ะศูนย์เก่าว่าเอา
มีหน่อยซื้อหลายว่าได้
ครับ
เสียงหนักกว่าหมู่กันละตัวนี้ว่า
ครับ
มันมัก
มักพร้อมบ่ครับ
มันมักใน
อ
นั่นื
ม
มักในใจเนาะ
นะเออนั่นล่ะบัดนี้จะว่าตัวนี้แหละมักใน
ครับ
จักกะเลขสีขาวอีพออารมณ์ดีว่างหันสีง่อยๆอยู่
ใจแล้วเออ เออ
จักกะเลขสีขาวได้พี่น้อง
เออ
เพราะว่าฝันต้องงวนนะพอเนาะ
อืม แม่น
มันใกล้ปีใหม่เนาะเพิ่นอาจ
แม่นตัว
จะให้โชคก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าพ่อนี่มักเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
อืม แม่น
มักเจ็ดหนึ่ง
อันเดียวกันนี่แหละได้แล้ว
ครับ
อืมจบไปแล้ว
มักเจ็ดหนึ่งอ่ะงวดนี้
ครับ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมให้แคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวเลขของคุณพ่อกังวานเพชรนะคะ ผู้ใดที่เป็น FC ตัวเลขหวยซ่องของคุณพ่อนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาแน่นะคะ ว่าตามไหมได้ตามไหมจะติดตามหรือเปล่านะคะตามต่อไหมนะคะ
อืม
หรือว่าผู้ใดคิดว่า เออ เลขที่อยู่ในเอ่อที่คุณพ่อถือนี่ เอ่อถือใจบ่ให้ขึ้นแต้มลงแต้มบ่คือจังไดชอบบ่ชอบจังไดลองลองคอมเมนต์ทักทายมาเบิ่งบางเทื่อเพิ่นให้เลขมาผู้ให้ก็มั่นใจอยู่ดอก แต่ว่าผู้มักอาจจะมักบ่คือกันก็ได้
เออแม่นตัว
แม่นบ่พ่อ
แม่นอืม
ขอให้โชคดีเนาะพ่อเนาะใกล้ๆปีใหม่ฉลองเนาะพ่อเนาะ
แม่น เออสลอง
ฉลองปีใหม่ครับ
แต่ว่าหนูว่าสิมีคนถึกอยู่ เพราะว่า FC บอกว่าให้มาตาม แสดงว่าเขาสิขึ้นแต้มลงแต้มหรือเปล่า
อืม อืม
ก็เป็นได้
อืม
เนาะ
ผู้ดวงดีแหล้วก็สิถูกก็บ่จักอืม
พ่อก็ฝันดีเนาะครับเนาะ
เออพี่งวดนี้ฝัน
ถือว่าฝันดีอยู่ ปกติบ่ค่อยฝัน
ฝันนี่มันบ่ค่อยสิฝันจักเที่ยนะมันเสี่ยงก็บ่ฝันนะ
ครับ ครับ
ที่เมื่อคืนนี่นะ มันอ้าวมันเมียขึ้นว่าเจ็ดนี่มีแล้วแล้วว่าจับมันต้องเจ็ดว่า
แล้วไม่ได้จับมือตัวครับ ครับ
มันก็มีอยู่นี่
ครับ มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอยู่นะครับเนาะ
ว่ามัน เข้าคักอยู่แหละ
ว่ามัน
เอ้อ
สาธุ
เอาขอให้เขาได้บาทเด้อสาธุ
แสดงว่าบ่พลาด
สาธุ
สาธุ
อ้าว
ครับคุณพ่อ
เอา
ขอเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะพ่อเนาะก่อนปีใหม่พ่ออะไรฉลองปีใหม่
ให้โชคดี แม่น แม่นตัว
ให้ได้เงินได้ทองเนาะครับเนาะ
อ่า เออ
เอาพี่น้อง ขอบคุณพ่อกลางบ้านนะคะ ขอบคุณเจ้าของหวยซ่อง ผู้ใดอกหักกะ
อืม
อย่าว่ากันพี่น้องให้เป็นแนวทางซื่อๆให้
แม่น
FC แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ใส่สติใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืม
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เอาสุกๆมันหมานสุขุสุขคนในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ พศ 2565 นะคะ ขอบคุณค่ะพ่อวักคะ
ครับ อ่า ขอให้โชคดีทุกคน
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับ